สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแพลตฟอร์ม CNKI เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะคะ แพลตฟอร์ม CNKI เวอร์ชันใหม่นี้มีชื่อว่า CNKI Express 3.0 หรือในอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า CNKI Unified Discovery Platform for Literature in Chinese and Other Languages ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่สามารถช่วยให้ผู้ใช้ค้นหาผลงานวิชาการทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว บนพื้นฐานข้อมูล Big Data ที่ได้รวบรวมผลงานวิชาการของทั่วโลก เรามาดูกันว่าแพลตฟอร์มนี้ใช้งานกันอย่างไรนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากค้นหาคำว่า AI บนฐานข้อมูล ขั้นตอนแรกเราสามารถตั้งค่าเงื่อนไขการค้นหาบนหน้าแรก เราตั้งค่าเงื่อนไขเป็น subject โดยใส่คำว่า AI เข้าไปในช่องค้นหา คลิกปุ่มค้นหาจะเข้าไปยังหน้าแสดงผลการค้นหา ใต้แถบการค้นหาจะแสดงจำนวนของบทความทั่วไป และตามประเภทของทรัพยากรต่างๆในหัวข้อนี้ แพลตฟอร์มนี้เน้นการรวบรวมผลงานทางวิชาการ ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ จะแสดงผลทั้งสองภาษา คลิกจีนหรืออังกฤษ เพื่อสลับไปยังผลงานในภาษาที่ต้องการ คลิกทั่วไป จะกลับไปยังหน้าแสดงผลการค้นหาด้วยภาษาจีนและภาษาอังกฤษทั้งสองภาษา คอลัมน์ตัวกรองทางด้านซ้าย จะจัดกลุ่มผลงานวิชาการด้วยหลายมิติ ผู้ใช้สามารถค้นหาบทความได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำ คุณสามารถจำกัดเงื่อนไขการค้นหาอย่างน้อยหนึ่งเงื่อนไขภายใต้กลุ่มต่างๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราค้นหาคำว่า natural language เลือก natural language ภายใต้กลุ่ม subject และเลือก computer software ภายใต้เงื่อนไข disciplines ปุ่มยืนยันและลบออกจะย้ายไปพร้อมกับการตั้งค่าเงื่อนไข เมื่อเลือกเงื่อนไขทั้งหมดที่คุณต้องการเสร็จแล้ว คลิกปุ่มยืนยันเพื่อค้นหาตามเงื่อนไขที่กำหนด หรือคลิกปุ่มลบออก จะลบออกเงื่อนไขที่เคยเลือกไว้ แพลตฟอร์ม CNKI เวอร์ชันใหม่ ยังเน้นในการบูรณาการทั้งในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสังคมศาสตร์ จะจัดกลุ่มผลงานให้เป็น2กลุ่มใหญ่ คือกลุ่ม Science and Technology และกลุ่ม Humanity and Social คุณสามารถเลือกกลุ่มผลงานตามความต้องการ บางกลุ่มมีการแบ่งย่อยเพิ่มเติม ตัวอย่างเช่น Subject ถูกแบ่งออกเป็นหลักและรอง คุณสามารถค้นหาคำว่า Natural Language และตั้งเงื่อนไข Main Subject ให้เป็น Natural Language จะได้รับบทความที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้ในประเภทต่างๆ ที่มีหัวข้อหลักเป็น Natural Language เมื่อจำกัดเงื่อนไขเรียบร้อย คุณสามารถคลิกประเภทของผลงานวิชาการ เพื่อจำกัดประเภทให้ขอบเขตการค้นหาแคบลง ตัวอย่างเช่น คลิกวารสารวิชาการ จะได้รับบทความในวารสารวิชาการทั้งหมดที่เกี่ยวกับหัวข้อนี้ และคอลัมน์ตัวกรองข้างซ้ายจะเปลี่ยนตามประเภทที่เลือก เมื่อเลือกวารสารวิชาการ ตรงที่ Source จะเปลี่ยนเป็น Journal และจะจัดกลุ่มผลการค้นหาตามแหล่งที่มาของต้นฉบับ วารสารวิชาการทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษในแพลตฟอร์ม จะเรียงลำดับตามดัชนี CI วารสารวิชาการที่ถูกคัดเลือกให้เข้าอันดับต้นๆ จะมีดัชนี CI สูง และได้รับการยกย่องในวงการวิชาการมากกว่า อันนี้จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถเลือกบทความที่ได้มาตรฐานตามที่มาของบทความ ผู้เขียนและหน่วยงานสังกัดจะแบ่งกลุ่มเป็นจีนและนานาชาติ มีการจัดอันดับด้วยดัชนี H ซึ่งสามารถแสดงถึงจำนวนผลผลิตและระดับผลผลิตทางวิชาการของผู้เขียน จะเรียงจากผู้ที่มีดัชนี H สูงสุดลงมา ผู้ใช้จะได้เลือกบทความที่มีคุณภาพดีตามชื่อเสียงของผู้เขียนในสาขาวิชานั้นๆ ตัวอย่างเช่น เลือก 3 ผู้เขียนแรกที่มีดัชนี H สูงสุด จะได้รับบทความที่เผยแพร่โดย3ผู้เขียนนี้ จำนวนของบทความจะแสดงที่มุมขวาข้างบนของพื้นที่แสดงผลการค้นหา ด้านล่างแถบหัวข้อจะมีที่วิเคราะห์ รวมถึงการถ่ายโอนข้อมูลและวิเคราะห์ สามารถเลือกวิธีการเรียงผลการค้นหาตามจำนวนการอ้างอิง หรือจำนวนดาวน์โหลด ตั้งจำนวนการแสดงผลให้เป็น 10 20 หรือ 50 ได้ หรือเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลให้เป็นแบบแสดง Abstract แทนก็ได้ เลือกบทความหลายบท และคลิก Export Reference จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลอ้างอิงของบทความ คุณสามารถเลือกรูปแบบข้อมูลอ้างอิงตามที่คุณต้องการได้ในนี้ ถ้าคลิกการวิเคราะห์ด้วยภาพ จะแสดงผลการวิเคราะห์แนวโน้มทั่วไปของการเผยแพร่บทความวิชาการที่เลือก ทางด้านขวาของพื้นที่นี้เป็นไอคอน Publication Year Distribution คุณสามารถดูแนวโน้มการเผยแพร่ผลงานวิชาการประจำปีของหัวข้อที่ค้นหาได้ ใส่ปีที่ตีพิมพ์ที่คุณต้องการ อย่างเช่น ปี 2016 ถึงปี 2020 และคลิก Filter จะได้ผลงานทั้งหมดที่เผยแพร่ระหว่างปี 2016 ถึงปี 2020 ภายใต้ผลการค้นหาปัจจุบัน สำหรับบทความเดียว คุณสามารถดาวน์โหลด เปิดอ่าน รวบรวม และอ้างอิงได้ คลิกปุ่มอ้างอิง จะดูหรือคัดลอกข้อมูลอ้างอิงของบทความนี้ได้ กลับไปที่หน้าแสดงผลการค้นหาทั่วไป คุณสามารถปรับแต่งเงื่อนไขการค้นหาข้ามฐานข้อมูลโดยคลิกที่ Search Options ระบบจะตั้งให้ค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลทั้งหมดของ CNKI หากว่าคุณต้องการจำกัดขอบเขตการค้นหาไว้ที่ฐานข้อมูลวารสารวิชาการ หนังสือพิมพ์ และการประชุม สามารถลบประเภทอื่นๆออกไปได้ โดยคลิกที่เครื่องหมายกากบาท คุณสามารถปรับลำดับการแสดงผลของประเภททรัพยากร โดยการลากประเภททรัพยากร อย่างเช่น ลากหนังสือพิมพ์ไปที่ตำแหน่งแรก ต่อไปมาดูแถบค้นหาแบบครบวงจร ตรงนี้จะมีเงื่อนไขการค้นหาหลายอย่าง รวมถึง Subject Keyword Abstract Full Text เป็นต้น เงื่อนไขการค้นหาจะเปลี่ยนไปตามประเภททรัพยากรที่คุณเลือกด้านล่าง ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณเลือกหนังสือพิมพ์ จะค้นหาด้วยชื่อหนังสือพิมพ์ได้ ถ้าเลือกวารสาร จะค้นหาด้วย DOI ของบทความได้ ฟังก์ชันการค้นหาแบบครบวงจร จะแนะนำคำที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่คุณใส่เข้าไป ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณใส่คำว่าภาษาจีนเข้าไป ระบบจะมีคำที่เกี่ยวกับภาษาจีนขึ้นมาในแท็บค้นหาด้วย เมื่อได้ผลการค้นหาแล้ว คุณสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขการค้นหาเพื่อค้นหาเพิ่มเติมภายใต้ผลที่ได้มาในปัจจุบัน อย่างเช่น เมื่อคุณได้ค้นหาด้วยคำว่าภาษาจีนแล้ว คุณยังสามารถค้นหาการสอนภาษาจีน โดยค้นหาในผลที่แสดงในปัจจุบันได้ คลิกเครื่องหมายกากบาท จะกลับไปยังหน้าผลการค้นหาเดิม ทางด้านขวาของแท็บค้นหาแบบครบวงจรคือ Advanced Search Element Search และ Citation Search คลิก Advanced Search เข้าไป เลือกฐานข้อมูลที่จะค้นหาได้ในด้านล่าง ทางด้านซ้ายเป็นฟังก์ชันการจัดหมวดหมู่ของผลงานวิชาการในฐานข้อมูล ซึ่งแบ่งออกเป็น 10 ซีรีส์ และ 168 สาขา ตรงกลางคือพื้นที่ค้นหาที่คุณสามารถใส่คำค้นหาและปรับแต่งเงื่อนไขการค้นหาตามที่ต้องการได้ คลิกที่เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายบวก เพื่อลบหรือเพิ่มเงื่อนไขการค้นหา เลือกค้นหาในหมวดแม่นยำหรือคลุมเครือได้ ทางด้านขวาจะเป็นแถบแสดงคำแนะนำวิธีการค้นหา และจะแสดงคำแนะนำระหว่างที่คุณใส่คีย์เวิร์ดเข้าไป นอกจากนี้แล้ว คุณยังสามารถสลับไปใช้การค้นหาระดับมืออาชีพ การค้นหาด้วยผู้เขียน การค้นหาด้วยประโยค หรือการอ้างอิงในด้านบนนี้ได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของบทความเดียว คลิกที่ชื่อเรื่องของบทความ จะเข้าไปหน้ารายละเอียดของบทความนั้น หน้ารายละเอียดของบทความในแพลตฟอร์ม CNKI เวอร์ชันใหม่ จะจัดเป็น 3 คอลัมน์ ด้านซ้ายเป็นสารบัญบทความ ตรงกลางจะเป็นข้อมูลสรุปบรรณานุกรม แสดงสรุปเนื้อหา คีย์เวิร์ด กองทุนสนับสนุน เป็นต้น ด้านขวาเป็นเอกสารอ้างอิง ส่วนข้อมูลอ้างอิงสะท้อนให้เห็นถึงผู้เขียนที่อ้างอิงบทความนี้ ผู้เขียนที่อ้างอิงบทความนี้จะเรียงลำดับตามดัชนี H จากผู้ที่มีดัชนี H สูงสุดลงมา ถ้าเป็นบทความที่มีผู้เขียนหลายคน จะจัดตามดัชนี H ของผู้เขียนระดับแรกของบทความ ผู้ใช้จะได้เข้าใจว่าบทความที่เปิดอ่านนี้เป็นบทความที่มีคุณภาพสูงหรือไม่ คลิกชื่อของผู้เขียน จะเข้าไปที่หน้ารายละเอียดของบทความที่อ้างอิงบทความนี้ Subject Tree เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในแพลตฟอร์ม CNKI เวอร์ชันใหม่ เพื่อสะท้อนแนวโน้มการพัฒนาของหัวข้อการวิจัย ช่วยให้ผู้ใช้รู้ถึงที่มาของหัวข้อการวิจัยนี้ และแนะนำแนวโน้มการพัฒนาของการวิจัยในหัวข้อนี้ด้วย เมื่อวางเมาส์เหนือคำนั้น ระบบจะแสดงชื่อเรื่องของบทความที่เกี่ยวข้องทันที คลิกที่ชื่อเรื่องจะเปิดเข้าหน้ารายละเอียดของบทความ แพลตฟอร์ม CNKI เวอร์ชันใหม่มีจุดมุ่งหมายเพื่อตอบสนองความต้องการส่วนบุคคลของผู้ใช้ คลิกชื่อของฐานข้อมูลจะเข้าสู่ฐานข้อมูลเดี่ยว ตัวอย่างเช่น คลิกวารสารวิชาการ จะเปิดเข้าฐานข้อมูลวารสารวิชาการ เมื่อเข้าระบบด้วย ID ส่วนตัว จะมีที่ตั้งค่าส่วนบุคคล ด้านล่างมีเนื้อหาที่กำหนดเองตามประวัติการค้นหาส่วนบุคคล My Follow จะแสดงข้อมูลที่คุณสนใจตามหัวข้อที่คุณกำหนดเอง Recommendations แนะนำบทความและสิ่งพิมพ์ตามประวัติการค้นหาและการดาวน์โหลดของคุณ Popular Literature แสดงบทความและสิ่งพิมพ์ยอดนิยมในสาขาต่างๆ คลิก Personal Library จะมีบทความและผลงานต่างๆ ที่คุณเก็บรวบรวมไว้ ดูประวัติการค้นหาและการเปิดอ่านบทความของคุณเองได้ สามารถติดตามหัวข้อที่คุณสนใจ ติดตามการอ้างอิงและผลงานการเผยแพร่ได้ วันนี้ขอแนะนำ CNKI Express 3.0 ในดังที่กล่าวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ